สวัสดีครับท่านผู้ชม จับตากระแสราคาเหรียญเก่าสะสมวันนี้ โตหลงกรุงจะอัปเดตราคาจากการประมูลที่เพิ่งจบกันไปแบบสดๆ ร้อนๆ กันเลยทีเดียวครับ ประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 ที่มีการประมูลกันไปอย่างคึกคักนะครับ จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ว่าเหรียญที่เพิ่งประมูลกันไปนั้น ตอนนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ หากท่านผู้ชมหรือนักสะสมมือเก่ามือใหม่นะครับ หรือใครมีเหรียญเยอะ อยากจะแบ่งปันก็เข้าไปได้นะครับ ที่ห้องประมูลขายเหรียญกษาปณ์นะครับ และสำหรับวันนี้จะมีรายการประมูลสรุปให้ฟัง 4 รายการเลยนะครับ ขอหยิบรายการของท่านจรินทร์ สุขใสนะครับ พระเอกของห้องประมูลเหรียญเลยทีเดียวนะครับนะ เพราะมีรายการประมูลคนเดียวนะครับ 4 รายการกันเลยนะครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญ 1 บาทปี 2517 นะครับ 10 เหรียญ เหรียญที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญ 1 บาท ปี พ.ศ. 2460 นะครับ ของรัชกาลที่ 6 นะครับ ตามมาด้วยเหรียญ 20 บาทครบ 3 รอบนะครับ แล้วก็เหรียญ 1 บาทปี พ.ศ. 2500 นะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ มาเพิ่งจบไปแบบสดๆ ร้อนๆ นะครับ ว่าแต่ละเหรียญนั้นจบที่ราคาเท่าไหร่ ท่านผู้ชมที่เป็นนักสะสมหรือใครมีเหรียญจะได้ทราบกันนะครับนะ แล้วก็เข้ามาประมูลลงประมูลกันได้เลยนะครับ เพียงแค่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของห้องประมูลเขาเท่านั้นเองนะครับ มาสรุปเหรียญที่ 1 กันเลยนะครับ เหรียญ 1 บาทครุฑปี 2517 10 เหรียญนะครับ ปิดการประมูลที่คุณประจักษ์นะครับนะ ปิดไปที่ราคา 340 บาทนะครับ สำหรับรายการที่ 2 ครับ เหรียญ 20 บาทครบ 3 รอบนะครับ ราคาเริ่มประมูล 529 นะครับ มาดูว่าปิดที่คุณสมโพธนะครับ ราคาที่ปิดนะครับ 620 บาทนะครับ เหรียญที่ 3 นะครับ เป็นเหรียญ 1 บาทรัชกาลที่ 6 ปี 2460 นะครับ มาดูนะครับว่าปิดที่เท่าไหร่นะครับนะ 5 4 3 2 1 นะครับ ปิดที่คุณกันจังนะครับ ราคาที่ปิด 580 บาทนะครับ สำหรับเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญ 1 บาทปีพ.ศ. 2500 นะครับ 3 เหรียญเริ่มที่ 199 มาดูนะครับ ปิดที่เท่าไหร่ ปิดที่คุณสนธยานะครับ 270 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับการประมูลเหรียญเก่าสะสมในค่ำคืนนี้ของวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดหรือนักสะสมท่านใดนะครับ มีเหรียญเก่าๆ สะสมมีเพื่อแบ่งปันก็เข้าไปประมูลกันได้นะครับ ที่ห้องประมูลเหรียญกษาปณ์นะครับ เอาละครับท่านผู้ชม รายการจับกระแสราคาเหรียญสะสมเก่าโดยโตหลงกรุงจะมาจับกระแสราคาประมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ